ร็จมันการันตีไม่ได้หรอกค่ะทุกท่านที่ทำงาน
เสร็จแล้วเนี่ยก่อน
แต่ว่าสิ่งแน่ๆถ้าได้ลงมือทำมันก็จะเป็นบทเรียนในแต่ละครั้งว่า ถ้ารอบนี้ไม่ใช่รอบหน้าจะเป็นยังไงนะคะ นี่คือเรื่องที่สองของลุง และเรื่องที่สามลืมไม่ได้เลย มาดิพีชนะคะ กับเราจะอยู่ด้วยกันค่ะ ถ้าทุกท่านไม่ทิ้งเราเราก็จะไม่ทิ้งทุกท่านนะคะ
ที่ต้องบายรัชนีด้วยนะ
บายรัชนีด้วยนะคะ แล้วก็
เด็กหญิงแตนนะเด็กหญิงแตนนะ
ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะคะ พี่บ่าวหอม พี่บ่าวหอมอยู่ไส
ข้าวหอมไม่อยู่ครับ
พี่บ่าวหอมบอกมา อย่างนี้ค่ะ หลาย ๆ ท่านก็
สวัสดี 30 ท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อาจเคยได้ยินแต่ว่ายังไม่
คุณอรุณสวัสดีครับ
ได้พูดกันเป็นชัดเจนเป็นทางการวันนี้ขออนุญาตเป็นทางการนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะคุณบกน Channel นะคะ
สำหรับยูทูบเบอร์ทุกท่าน
ขอบคุณมาก
ที่ขายของภายใต้ branding ของเรา
เตรียมพร้อมมาครับ
มาดี้ไม่ว่าจะเป็นมาดี้พีชมาดี้คอนเซนเทรตสเปรย์แคทชีนหรือยาหมอง หรือใด ๆ ก็แล้วแต่ในอนาคตที่เกิดขึ้นนะคะ ให้มั่นใจในเรื่องคุณภาพ สามารถพูดได้ขายได้นะคะ ไม่ต้อง overclaim อะไร ไม่ต้องว่ากินแล้ว
พี่แหม่มสนใจถังชาไหมคะพี่แหม่มนะสั่งได้นะ
เลิศวิเศษนี่เขาไม่ให้พูด มาดี้พีชดีที่สุดในโลกเขาห้ามพูด พูดไปแล้วนะเมื่อกี้
อุดหนุนสักโปรไหมคะพี่แหม่ม
แค่ยกตัวอย่าง <laughs> เขาไม่ให้พูด <laughs> เขาไม่ให้พูดนะคะ ขายได้ทุกอย่างขายได้สามารถ PR ได้ข้างหลังสังเกตเห็นว่า มันจะมีของว่ามาดี้พีชประกอบไปด้วยอะไรด้านหลัง แล้วก็ มาดี้คอนเซนเทรตประกอบไปด้วยอะไร พูดได้นะคะ ไม่ต้องกลัว กฎหมายเราไม่ได้ค้ายาบ้า เราสามารถพูดได้ แล้วก็จะยกถึงเคสของลุงพล
มันคือดับ
กับพี่บ่าวหอมนะคะที่มีประเด็นเรื่อง
แบตหมดหรือเปล่าครับ
โฆษณาเกินจริง ถามว่า
มันดับ
สินค้าทุกวันนี้เป็นไปได้ไหม
ดับ ไปแล้ว มันดับไปแล้ว
ทุกยี่ห้อหมดอะค่ะ ถ้าเขาจะจิ้มนะคะ
อืม
เราก็เคลมได้แล้วเรื่องของ
ล็อกอิน
หมายที่ถึงลุงพลกับพี่บ่าวหอมนะคะ เราก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้ไหม
ยืนยันชัดเจนว่า เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
ถ่ายนี่เลย
โอ้สุดยอดสุด
ในทางที่ถูกที่ต้องนะคะค่ะ
ตรง
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โดยที่ ขอบคุณค่ะ โดยที่ user คือ ผู้กระทำ ไม่ต้องเดินทางไปที่กรุงเทพ นั่นหมายความว่า
โอเคได้ค่ะพี่แหม่ม
เรื่องของเราเป็นเรื่อง
มันจะช่วงแรกนะช่วงแรก
สามารถมอบหน้าต่อกันได้ มันเป็นเรื่องสามัญ นะคะ มันไม่เหมือนคดี อาญานะคะ มันก็เป็นเรื่องของกฎหมายอาหารและยา ถามว่า เคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้ นะคะ ให้ทุกท่านมั่นใจในตัวพี่ ถ้าเชื่อว่าดิฉันใช่ โปรดให้ความไว้ใจนะคะ เราจะดูแลในสิ่งที่ควรจะดูแลนะคะ เพราะนั้นเคสของลุงพลกับบ่าวหอม จบนะคะ FC จบไหมคะ <laughs> เหมือนจะมีคำถามอยู่อ่ะจบแล้ว
ๆครับ
แทนแทนแทน นี่ มีหลายท่าน กั้นใจนิดนึงทำเหมือนใน sound effect ไม่มีนะพี่กล้วยไม่เป็นไรแซวเล่นยิ่งไม่เปิด sound ยิ่งเปิดเสียงจะไม่ค่อยดังอยู่ นะคะ พี่อ้ออย่าเพิ่งแจกใบปลิวพี่อ้อใจเย็น ให้ทุกคนสนใจพี่คนเดียวตอนนี้ห้ามสนใจคนอื่น <coughs> หลายท่านถามนะคะว่า รู้สึกตั้งแต่เดือนมีนาเนาะลุงเนาะ
คนกำลังนอนอยู่นะ
ครับ
ว่า
คนกำลังตื่น
มันมียอดสะสมที่ลุง สะสมจาก Intensive Com ที่ลุงควรจะได้มีไหมค่ะก็เรียนตรงๆนะคะว่าหลังจากมีนามาแล้วเนาะโควิดมันมา ต่างๆมันก็
อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะยังอยู่นะคะ
ค่อนข้างลำบาก แต่พี่เองก็พยายามจะสร้างกระแสไม่ว่าจะเป็นการ ได้ยินไหมคะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ ได้ยิน
หายแล้วค่ะเสียง
พี่กล้วย
หายแล้วค่ะ
ฝากดูกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปนะ
พี่กล้วยเป็นทั้งศิลปินเป็นทั้งคอนวอยนะคะ
ทุกอย่าง
พี่นัทยังอยู่นะคะแต่พูดดังไม่ได้นะคะ
พี่กล้วยหายอ่ะ
ไฟดับเหรอ
ไม่ดับครับไม่
ไฟดับนะคะ
ไม่ดับป้าไม่อยู่
ดับแต่ ไม่ดับแต่เสียงไม่ออก
มีไฟอยู่ไฟสีแดงขึ้นอยู่
ฮัลโหล
ยังครับ
ยังค่ะยัง
อ่ะเริ่มมีเสียงแต่ยังไม่ออก
ฮัลโหลฮัลโหล
ออกมา
ออกแล้ว
ครับ
แล้ว
โอเค
ครับ
ต้องให้บอกฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะ
ต้องบอกค่าโลนะต้องโลนะ
ต้องโล่ต้องโล่ ค่ะ ก็วันนี้ค่ะ จากความสามารถ ของทุกๆท่านนะคะ ไม่ใช่ของพี่คนเดียว ไม่ใช่ของลุงพลไม่ใช่ของป้าแตนไม่ใช่ของหมอลำคู่ขวัญค่ะจากการที่เราร่วมมือร่วมใจกันทุกๆคนรวมทั้ง FC ทุกท่านที่อยู่ณตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะเรามียอด
อยู่เป็นกำลังใจในการทำงานเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลวันแรกด้วยนะ
ครบ 10,000 บาทนะคะเอ้ย
10,000
10,000 กล่องลุงพล เพื่อมอบ Intensive Com ให้ลุงพลวันนี้จำนวน
100,000
100,000 บาท
ลุงได้ค่าคอมอีกแล้วนะคะ100,000 บาทนะคะ
ก็
ลุงได้แล้วนะคะ
ขอบคุณ Money Peace นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
มันจะกินของเสียช่วงแรกนะคะพี่แหม่มนะพอมัน
ที่ ทำให้ นะครับ เรียกว่าครั้งที่3มั้ง
อาทิตย์หนึ่งนะคะ
4แล้วค่ะลุง
ครั้งที่4 แล้ว
มันก็จะไม่เป็น
หุ่นเนี่ย
นะคะเพราะว่าหนูก็กิน
400,000 แล้วครับ
ครั้งที่
ร้านจะแตกแล้วนะลุง
4 นะครับครั้งที่4แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็
ร่างกาย
เรียกว่า
มันจะขับของเสียที่ไม่ดีอยู่ในร่างกายให้ออกหมด
ก็ยังที่ยูทูบเบอร์ พวกเราทุกคนนะครับ
พอของเสียเหล่านั้นที่สะสมอยู่ในร่างกายเรา
เป็นพ่อค้าร่วมกันนะครับ เราท
นะ
400,000แล้วนะครับ
ก็
ำทุกอย่างด้วยใจ
ค่ะนี่
นะครับ
อันนี้ต้อง
ผลตอบแทนก็จะ
ถ้าพัดอีกแสน
ผมเรียกว่า คือผลประโยชน์นะครับไม่ว่าค่าตอบแทนต่างๆยูทูบเบอร์เองก็ได้แบบสมน้ำสมเนื้อนะครับ
ยังไม่รู้เลยนะคะ
แบบเหมาะสมนะครับกับสิ่งที่ทุกคนได้รับ ทำให้ทุกคนทำงานแบบไม่รู้จักเหนื่อยนะครับ ขึ้นไลฟ์ทุกครั้งก็ ขายมาที่พีททุกครั้งนะครับ มันก็จะเขาเรียกว่าการกระทำซ้ำๆจะทำให้เกิดเป็นนิสัย อันนี้ย้ำเลยว่าการขึ้นไลฟ์แต่ละครั้งนะครับ เราต้องขายสินค้าด้วยนะครับ เหมือนพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปครับ
แล้วก็ งั้นก็ปักหมุดด้วยก็ได้ลุงปักหมุด
ใช่ครับ คนที่มีองค์ความรู้นะครับ ที่สามารถปักหมุดได้ในการเวลาขึ้นไลฟ์นะครับ ปักหมุดก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ FC ทุกคนที่เขาจะดูนะครับ แล้วก็สั่งสินค้าได้เลยครับ
พูดได้ค่ะพูดได้นะคะไม่ต้องกลัวโดนจับ <laughs> เราไม่ได้ขายยาบ้า
แต่ช่วงหนึ่งที่เราไม่กล้า
ก็ถือว่าเป็น จะเห็นว่า ประมาณ1 เดือนที่พี่อยู่ที่เนี่ย พี่ก็พยายามจะปั่นมาก เพื่อให้ทัชในเรื่องของจำนวนกล่องจะสังเกตเห็นว่าทั้งลดทั้งแลกทั้งแจกทั้งแถม ซื้อไม่ซื้อก็ข่มขืน FC ให้ซื้อกันนะคะ <laughs> เพื่อว่าเราจะมีตรงนี้ซึ่งพี่ก็ ใจจริงอ่ะ มีลุ้นนะคะเพราะว่าเห็นแล้วล่ะว่าลุงอ่ะ อยากจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างที่เป็นความยั่งยืนเหมือนที่ลุงบอกนะคะเพราะเนี่ย100,000 บาทนี้เราขอเป็นสารตั้งต้นให้ลุงนะคะที่จะ เป็นทุนเนาะป้าแตนเนาะในการทำในสิ่งที่ ป้าแตนกับลุงอยากทำพี่มั่นใจว่าทั้งลุงพลและป้าแตนเนี่ย มีน้ำใจแล้วก็ มีใจคอกว้างขวางพอสมควร นะคะสำหรับที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทุกท่านและพี่ก็มั่นใจว่า ยูทูบเบอร์แล้วก็ FC ทุกท่านเนี่ย พร้อมจะอยู่ในวงกลมมหัศจรรย์ของเราแล้วก็ อยู่ในสัมมาอาชีพร่วมกันมาลุงเซ็นรับเงิน
นี
เดี๋ยว่ ลุงเซ็นอย่างเดียวเงินให้ป้าแตนค่ะ
ดูครับ หน้าป้าแตนเข้า
ลุงเซ็นนี่ปากกาค่ะปากกาเงินล้านเดี๋ยวลุงต้องลุ้นเลยนะพี่มีตั้งเป้าหมายว่าต้องให้ลุงได้เงินล้านจริงนะคะ
ปากกาเงินล้านนะครับปากกา
ใช้
ใช้ดีนะครับใช้ดีมากเลยนะ
นานๆใช้ที นานๆใช้ทีนะคะ
นี่
ลองค่ะ
เดี๋ยวลุงจะเซ็นรับแล้วก็มอบเงินให้ป้าแตนนะครับ
ค่ะ
อันนี้ลุงจะไปทำสวนเกษตรนะครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ไปบ้านลุงเสือภาษาทุกคนก็แบบ ลุ้นว่าจะมีไหมว่าจะมีไหมจริงๆอยากมากอ่ะอยากให้ทุกครั้งที่มานะ
อ้าว มากับเขาด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้โหพิชิตนะฮะโอ้โห
จริง พ่อ
ปากกามาได้พีชได้ใช้งานแล้ววันนี้
ว้าว
โอเค
เซ็นซับรับแสนนะครับ
เซ็นปั๊บรับแสนค่ะ
เซ็นปั๊บรับแสนนะ
ลุงไม่ได้นะคะ ได้ เหมือนพี่อ๋อยังไม่พ้นวาระหมดกักตัวใช่ไหมคะ
ครับ
พี่อ๋อบอกว่าพี่อ๋อทำงานมาพี่อ๋อไม่เคยได้ตังค์เลยจากมาดิพีสักบาทเดียว
นี
เพราะว่า
่
มันเราจะมีหมด
เมียรับหมดแกบอก
<laughs>
ป่านนี้สะดุ้งแล้วค่ะป่านนี้
คิดถึงค่ะพี่อ๋อถ้าพี่อ๋อดูอยู่คิดถึงนะคะ คิดถึงจริงๆค่ะมาพี่เซ็นมั่ง
อ่า ครับ
มาลุงขอยืมหน่อย ของลุงอ่ะเซ็นแล้วได้ตังค์ขอยืมหน่อยนะลุงนะ
ครับ
นี่
ก็สำหรับพี่อ๋อ DIY นะครับกับรัชนีงานผ้าก็ อยู่ในช่วงกักตัวนะครับก็จะครบ 14 วันแล้วนะครับ
พรุ่งนี้วันสุดท้ายอะ
ก็ คงจะเข้ามุกดาหารได้แล้วเนาะพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับก็จะเข้าเขตมุกดาหารได้เพราะว่าอยู่ในช่วงรอยต่อของสกลนครกับมุกดาหารนะครับก็ ทุกคนนะครับก็ต้องทำตัวเป็นตัวอย่างนะครับให้กับ น้องๆนะครับยูทูบเบอร์ใหม่ๆนะครับได้เห็นนะครับความสำคัญในการปฏิบัติตนนะครับ ตามมาตรการต่างๆนะครับเพื่อช่วยเหลือนะครับสังคม ก็ต้องขอบคุณพี่อ๋อ DIY นะครับแล้วก็พี่รัชนีด้วยนะครับ ที่ เคารพนะครับกับกติกาต่างๆนะครับก็ เดี๋ยวคงได้เจอพี่อ๋อเนาะอีกวันสองวันก็ได้มาพื้นที่นะครับ
ค่ะ
พี่ราชนีขอดู
อีกครั้งนะคะ
นี่
ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะคะลุงถืออีกชุดหนึ่งมาลุงมา ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะเรา